Bravo BKK ไลฟ์สไตล์ฮับใจกลางพระราม 9 จับมือกับ Gulf1 ในเครือบริษัท กัลฟ์ ดีเวลลอปเมนท์ จำกัด มหาชน ลงนามความร่วมมือครั้งสำคัญในโครงการ Gulf1 x Bravo BKK Solar Rooftop โดยจะติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปบนพื้นที่กว่า 7,500 ตารางเมตร เพื่อเป็นก้าวแรกสู่การใช้พลังงานสะอาด และลดต้นทุนด้านพลังงานลงกว่า 15% ต่อปี ซึ่งถือเป็นการขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ด้านความยั่งยืนขององค์กร และยังเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม
So we also, of course, the key thing is how to have smart building system to manage our energy usage and reduce the wastage better. Of course, our building is, we are looking into a fit and fun destination for Rama 9 community. So it will actually be a fit by day, fun by night. It's going to be a 24-hour usage for the building. So I think to be able to have an efficient energy use management system for our building will be very crucial. Existingly, we also have a recycling policy for our tenants. We also previously have a partnership with the OIKA company that we actually implement like EV charging station within the spaces of our mall. And also for our community, we are always committed to focus on the people around our community. So we actually have a lot of programs, charity program, and also a lot of contribution to the Wat Uthai, the temple school in the surrounding community, and also the surrounding community in Rama 9 as well. So we believe in supporting our community, and this would be our key policy moving forward as well.
เป็นใจเรียกได้ว่าเป็นใจความสำคัญหลักนะคะของการทำโครงการในครั้งนี้ก็คือ Fit by Day Fun by Night คือเราอยากให้นะคะ ผู้ที่นะคะที่เข้าในร่วมของในส่วนของ Bravo BKK นะคะได้รับพลังงานนะคะเรียกว่าพลังงานทดแทนนะคะจากในส่วนของ Rooftop Solar นั่นเองค่ะเรามีพลังงานสะอาดแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะเรายังมีบริษัท Gulf1 นะคะมาช่วยในการนะคะติดตั้งนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ติดตั้ง Rooftop นั่นเองนะคะส่วนมากจะเป็นการ commit เกี่ยวกับ Bravo BKK นั่นเองค่ะให้กับไลฟ์สไตล์ศูนย์การค้ามอลล์นะคะสำหรับท่านไหนที่เข้ามาใช้บริการนะคะเราให้โครงการที่เรียกได้ว่าเป็นกิมมิคของเขาคือ Fit by Day นะคะแล้วก็ Fun by Night นั่นเองนะคะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจนะคะจากทาง Bravo BKK นะคะที่จะทำการติดตั้ง Solar Rooftop ในเร็วๆนี้นั่นเองค่ะ
ตลาดเรามีอยู่แค่2แบบนะคะก็คือแบบที่เขาเรียกว่ารับจ้างติดตั้งอย่างเดียวก็คือลูกค้าเนี่ยให้เราติดตั้งให้แล้วก็ส่งมอบให้ลูกค้าเลยหรือเรียกว่าแบบ EPC นะคะแต่อันเนี้ยเป็นเรียกว่าสัญญาซื้อขายไฟฟ้าระยะยาวหรือว่า PPA ที่ Gulf1 เนี่ยจะรับดูแลทาง Bravo เนี่ยตลอด 15 ปีหรือว่าเทอมของสัญญา ก็คือหมายถึงว่าเรารับติดตั้งให้นะคะ แล้วก็ทาง Bravo ก็สามารถนำค่าไฟฟ้าที่ประหยัดได้เนี่ยค่ะมาชำระเรา ก็คือเรียกว่าซื้อขายไฟนะคะ แล้วก็คืออย่างเช่นว่าในตึกเนี้ยเราจ่ายค่าไฟฟ้าอยู่ประมาณสัก 4 บาทนะคะ เราก็จะขายในราคาที่เป็นส่วนลดนะคะ ก็คือถือเป็นอันเป็น benefit ของลูกค้า 2 ทาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประหยัดทันที แล้วก็เมื่อถึงเวลา 15 ปีเนี่ยเราก็จะโอนให้กับท่านเจ้าของตึกนี้ไปนะคะ ซึ่งไปรับผลประหยัดเต็มๆ ณ วันนั้นเองเนี่ยก็เรียกว่าไม่ต้องชำระค่าไฟกันอีกแล้วนะคะ
Meta8News ครบสดทุกข่าว